กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสีนำแนวทาง โค้งสุดท้าย สามสำนักสามอาจารย์พี่น้อง มาเป็นโค้งสุดท้ายให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เลยพี่น้องเด้อ ว่าแนวทางสามอาจารย์มีหยังแน่นะครับ มีหยังแน่ให้พี่น้อง พิจารณาเอาเดี๋ยวพ่อใจดีสิลงไว้พี่น้องอ่ะ สิได้เขียนแนวทางให้พี่ให้น้องเอาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหก วันที่ สิบหกกพ สองห้า หกเจ็ดพี่น้อง สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง นะครับเนาะ โค้งสุดท้ายพี่น้อง โค้งสุดท้าย โค้ง สุดท้าย สามอาจารย์ดัง นะครับ โค้งสุดท้ายสามอาจารย์ดัง นะพี่น้องเนาะมีอย่างแน่ไผแน่ นะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิ พิจารณาให้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่งพ่อใจดีเด้อ สองคุณพราว นะครับ สามน้องยาย่า นะครับ เลขต่างกัน แนวทางต่างกันหรือบ่ต่างกันให้พี่น้องคิดเบิ่งเอาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะนะครับโค้งสุดท้ายนี่แหละครับโค้งสุดท้ายแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์สิคือกันบ่คือกันให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอาพี่น้องนะครับแนวทางสิเป็นจังไดให้พี่น้องคิดเอามักกะจัดขัดกะผ่านแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับเนาะอ่านะครับแนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักฝันก็ได้คำนวณก็มีขอก็มีนะครับอันนี้คุณก็คือเลขขอเด้อเลขขอเจ้าที่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวพ่อใจดีสิลงแนวทางให้แนวทางพ่อใจดีพี่น้องแนวทางพ่อใจดีสามตัวเม็ดเดียวแข็งแข็งพี่น้องเม็ดเดียวแข็งแข็งแล้วก็พร้อมสองตัวล่างเนาะอันนี้สามตัวบนพี่น้องบนเด้อสามตัวบนพ่อใจดีก็คือสามสี่หนึ่งพี่น้องล่างล่างคือหยังวะติพี่น้องหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์อย่าลืมได้พี่น้องหนึ่งศูนย์สิบขอรอร้อนมาบ่หูเมือได้พี่น้องเด้อสิบขอรอเด้อสิบขอรอร้อนมาบ่หูเมือพี่น้องผู้ใดซื้อได้ผู้นั้นสิได้นั่งบังเด้นี่แหละครับอย่าประมาทเด็ดขาดเลยหนึ่งศูนย์งวดนี้นะครับเนาะเอาพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องเด้อถ้ามักพอใจดีก็ตามสมาชิกก็บ่เคยพลาดดอกเพิ่นบ่ให้เสียใจแต่เพิ่นตามตลอดนั่นล่ะหลุดเขาเพิ่นก็บ่ได้ว่านะครับอันนี้เป็นแนวทางของพ่อใจดีเด้ออ่าอันนี้เลขขอเจ้าที่ของคุณพระเนาะอืมเพิ่นให้มาพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะนะครับเพิ่นให้มาตัวแดงจึ้งครึ่งพี่น้องนะครับงวดที่แล้วสามสามหกงวดนี้เพิ่นขอได้มานะครับเนาะเพิ่นขอได้มาเจ็ดหนึ่งสี่นี่ครับตัวเดียวโคโลแคนแคนบ่มีแนวป่นพี่น้องนะครับบ่มีแนวป่นเลยนะครับบ่มีแนวป่นจักอย่างพี่น้องนะครับบ่มีแนวป่นจักอย่างเจ็ดหนึ่งสี่พี่น้องนะครับต่อมาของน้องย่าย่าพี่น้องเดี๋ยวลงกันนี้เลขขอเจ้าที่ เลขขอเจ้าที่ อ่าเลขขอเจ้าที่อ่าพี่น้องเนี่ยครับ อ่าต่อมาพี่น้องของน้องยาย่าพี่น้องน้องยาย่าฟันให้เม็ดเดียว อ่าเลขอันนี้เลขฝันเลขปูมาบอกนะพี่น้องเนาะ อ่านะครับ เลขปูมาบอกได้ตัวเดียวเม็ดเดียวคือหยังพี่น้อง เก้าหาพี่น้อง นะครับ อันนี้เลขแนวทางของน้องยายาเด้อปูมาบอกตื่นขึ้นมามาบอกยาย ยายก็เลย เอามาลงทางช่องพี่น้อง เพื่อสิให้พี่ให้น้องสมตอบแทนสมบุญนะคุณที่พี่น้องซอยเหลือน้องยายาที่ผ่านมากะเป็นใดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง อันนี้ใส่เลขฝันก่อนเลขฝันปู่มาบอกเลขฝัน เลขฝัน ปู่ มา บอก เลขฝันปู่มาบอกพี่น้องของน้องยายานะครับ เอาพี่น้องครับ เบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ แนวทางโค้งสุดท้ายครับผม แนวทางโค้งสุดท้ายสามอาจารย์ดังพี่น้องนะครับเนาะ แนวทาง มีเขามีหลุดได้พี่น้องเด้อ พิจารณาเอานะครับพิจารณาเอา นะครับเนาะ นี่แหละครับแนวทางของพ่อใจดีมีสิ่งดีๆเอามาฝากพี่ตอนน้อง มีสิ่งดีๆเอามานำเสนอพี่เสนอน้อง มีสิ่งดีๆก็เอามาปั่นมาแบ่งมาฝากพี่ตอนน้อง พี่น้องก็คือสิบ่ใจจืดใจดำพี่น้องก็คือสิฮักพ่อใจดีอยู่ คันฮักพ่อใจดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พ่อใจดีหาตัวดีๆมาให้พี่ให้น้องพี่น้องมีแต่เพียงว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี พ่อใจดีกะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่คนกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับผม คลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ